สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับช่องซุปบอยครับ วันนี้พี่ก็จะพามาเปิดกล่องสุ่มอีกแล้ว ที่พี่เคยบอกคลิปก่อนเป็นกล่องสุ่ม ขนมยุค90ของผู้หญิงนะครับ ก็ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวพี่จะพาไปดูครับ ไปเดี๋ยวพี่ไปเอาของกันนะ นี่ครับก็เป็น กล่องสุ่มของผู้หญิงในราคา 79 บาทครับ อันนี้ซื้อ1แถม1เหมือนกันนะ แต่พี่ว่ามันอาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก ก็เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูทีละชิ้นเลย เราจะไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามันส่วนมากน่าจะมีแต่ของเล่น เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย พี่จะเปิดอันแรกกันเลย ที่เห็นได้ชัดเลยอย่างแรก นี่ครับ เป็น บันไดงู นี่มีลูกเต๋าให้ด้วยนะ มีลูกเต๋าด้วยเห็นไหม เป็นบันไดงูที่แบบว่า เล่นกันได้ ทุกคนนี้ก็หาซื้อเล่นได้นะ ไปเราไปดูต่อไปนะ โอ้ อันนี้มี2อัน ที่จะเปิดอันนี้ก่อนนะ อันนี้น่าจะมีแต่ของเล่นนะ เฮ้ย อันนี้มีแต่ของผู้หญิง ที่ว่าเป็นผู้หญิงสมัยก่อนนะที่แบบว่า ที่แบบมีชุดด้วยเนี่ย มีชุดมีแบบมีเสื้อผ้าให้ใส่อะไรเงี้ย น่ารักดีนะ เป็นแบบของผู้หญิง ก็ชุดสมัยนี้ก็ไม่น่ามีซื้อแล้วมั้ง ถ้าเป็นกล่องเนี่ยแบบเป็นแพ็คอะ อันต่อไปกันเลย เฮ้ยคน ทำไมของผู้หญิงมันไม่มีพวกขนมเลย อ๋อ พวกขนมอยู่ฝั่งนี้หมดเลย อันนี้น่าจะเป็น1แถม1ที่แบบมีของเล่นนะ นี่ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้ก็ดีนะ ที่ว่าเป็น ที่เป่าโป่งที่แบบมีที่สูบแล้วก็เป่าโป่งที่แบบว่า มันจะ สูงๆอ่ะ มันจะแบบว่า เป่าก็แบบเป่าทำไมไปพวกงานเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ย นี่ อันนี้ก็จะเป็น ที่เป่านะเนี่ย ที่เป็นอย่างเงี้ย ที่เป่าแล้วมันก็จะมีพวกฟอกมา เดี๋ยวพี่จะเป่าให้ดู เพราะอันนี้มันเปิดง่าย อันนู้นมันยากไง เนี่ย อย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ก็เป่า เนี่ย แค่ทุกคน เนี่ย เนี่ย แค่เนี้ย ก็เด็กน้อยเล่นน้ำน่ารักดี เป็นอันน้อยๆเป็นหมู น่ารักดีน่ารักดี แต่มันก็น้อยไปหน่อยนะ อ๋อโอเคสนิทละ พี่ขอเก็บก่อนนะ ก็ไม่มีก็เอาไว้ให้ลูกพี่เล่นแหละ เดี๋ยวเราก็ลองไปดูอันใหม่เพราะ มันมีนิดเดียวมันไม่ได้มีเยอะก็เหมือนเท่าผู้ชายนะ อ๋ออันนี้อันสุดท้ายนะของซองนี่นะ อ๋อปืน เป็นปืนลูกดอกที่ว่ายิงไปแล้วนี่มันก็จะหมุนบนฟ้าเคยเห็นปะทุกคนเคยเห็นไหม ที่เป็นแบบว่าปืนของเด็กน้อยที่แต่ก่อนเล่นกันอันละ10 บาท25 บาทแต่ก่อนนะ แต่ก่อนแพงมากเลยพวกอย่างเงี้ย ก็ทุกวันนี้ไม่รู้นะว่าจะมีซื้อหรือเปล่า ก็นั่นแหละ อันนี้จะมาเป็นโซนที่ อันสุดท้ายเป็นโซน ขนม ขนมก็ แตกต่างค่อนข้างเยอะเลย ของผู้หญิงกับของผู้ชายเรามาลองดู โอ้อันนี้เป็น เบนจังเทนจัง เป็นปลาเส้นสมัยก่อน ทุกนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะมีขายหรือเปล่านะตามร้านค้าแต่ถ้าไปพวก แนวแบบว่าแบบของแบบว่ายุค90น่าจะมีเต็มเลยพวกอย่างเงี้ย แต่วันนี้พี่ยังไม่ลองชิมนะ นี่ อันนี้ก็ทุกวันนี้ก็มีนะ แต่ว่าอยู่ในเซเว่นก็ราคาก็จะสูงขึ้นไปด้วย เรามาลองชิมกันเลยอันนี้ นี่ก็จะเป็นแบบว่า เม็ดกลมๆ ก็แบบเหมือนแบบลูกอมนมธรรมดา แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหัวใจ โอเครสชาติ โอเคเลย ก็ เหมือนเรากินสมัยก่อนแหละรสชาติไม่ได้เปลี่ยน อันนี้ก็ เป็นขนมแบบเป็นแท่งนั่นเนี่ยเป็นช็อกโกแลตเหมือนสมัยก่อนเลยของสมัยก่อนเลยเนี่ย ที่ผมเคยบอกที่อันที่แล้วมันจะเป็นโคนเป็นกระป๋องแล้วก็เราก็เปิดกิน แต่ว่าอันนี้เป็นแบบอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็จะไม่เปิดกินนะเพราะว่าผมจะเก็บไว้กินวันหลังนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็อิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เพราะเก็บไว้วันหลังมันจะได้กินได้เยอะกว่า นี่นะ ก็จะมีเนี่ย5อันนี้อันละ5 บาทก็จะมี5อัน5ไม้ก็ช็อกโกแลตอันหนึ่ง อันนี้เป็นลูกอมเหรอ เนี่ย ลูกอม แต่ว่า ลูกอมแต่ว่าเป็นรูปลิปสติก น่ารักดีนะ แต่ก่อนเขาทำอย่างนี้แต่ก่อนมันจะมีแหวนเป็นลูกอม รสชาติอันนี้ผมไม่เคยกินนะแต่ก่อนตอนเด็กน้อยก็ ไม่รู้ว่ามันผมไม่เคยกินนะแต่ว่าผมไม่เคยเห็นด้วย มันจะมีพวกหลังๆยุคที่ผมไม่นี่มั้งแต่รสชาติก็แบบมันแค่ได้กลิ่น เลมอนได้กลิ่นส้มแต่มันจางมากเลย ก็ เอ้ยอันนี้เก็บเดี๋ยวผมเก็บไว้กินนะ ที่แบบว่าอันนี้อันละ1 บาทที่แบบแต่ก่อนมีใครผมซื้ออันละผมซื้อครั้งละ10 บาท20 บาทเลยนะที่เป็นลูกโป่งอะเด็กน้อยที่ถือลูกโป่งที่แบบสกินมาก็เคี้ยวๆแล้วก็เป่า อะไรเงี้ย เฮ้ยอร่อยอร่อยแต่ก่อนเก็บไว้กิน นี่ อันนี้2 อันอันนี้ก็เป็น ขนมปอแปะนะที่แบบเคยกินนั้นอันที่แล้วนะ มีเหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็ เหมือนกันเลยเหมือนอันที่แล้วเลยนะของคลิปผู้ชายนะ ที่แบบมันจะเป็นเยลลี่แล้วก็แบบเป็นเม็ด ที่แบบมีผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ฟุตรี กินได้กินได้ มาใช้หมดแล้ว นี่ผมจะเอาอันน้อยๆก่อนนะเพราะว่า มันจะได้เร็วๆมันหยิบยากด้วยแหละ นี้ ป๊อปเหรออันนี้ผมเคยกินอยู่นะแต่ว่ารสชาติก็จำไม่ได้แล้วอะ ก็มีอันนี้นะอันหนึ่งอันนี้ก็จะตกประมาณ2 บาทเนาะนี่ ไม่แน่ใจกัน แล้วก็อันนี้ ไอที่เป่าลูกโป่ง แล้วผมจะถามว่า มึงเอามาให้มึงเอาคนเอามาให้ผม แล้วผมจะเป่ายังไงถ้าไม่มีไม้มัน แต่อันนี้ผมอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ก็คงไม่ได้เล่นหรอกเพราะเดี๋ยวนี้มันก็ เราไม่ค่อยได้เล่นพวกอย่างนี้แล้ว เฮ้ย อันนี้ทุกคนเคยกินไหมแต่ก่อนที่แบบมันเป็นเม็ดหมากฝรั่งที่แบบว่า เป็นขาวๆที่แบบเหมือนทุกวันเนี่ยแต่ว่าทุกวันนี้มันจะเป็นแผง แบบตามร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนผมกินประจำเลยนะเนี่ยมันจะเป็นเฮ้ยแบบเป็นกลิ่นมิ้นท์ ใช่ไหม กลิ่นมิ้นท์อร่อยมาก ก็เคี้ยวเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นหมากฝรั่งหรือว่าอะไรนะ เจลลี่อ่ะ อันเนี้ย ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นหมากฝรั่งเลยนะ แต่ว่าผมจะเก็บไว้กินวันหลังนะ เพราะว่า ตอนนี้ผมแปรงฟันแล้ว ผมไม่ค่อย นี่ สามอันสุดท้ายของเรานะครับ ทุกคน นี่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตที่เราเคยรีวิวที่แล้วที่มันได้5เม็ดนะ นี่ อะไรที่เรารีวิวแล้วก็ใจ อันนี้ก็ผมชอบมาก เป็นบุหรี่ตาแมวดำ แต่ก่อนแบบว่า รสชาติแบบมันออกกลิ่นมิ้นนะแบบ คนน่าจะชอบกินนะ แต่ก่อน ผมจำได้เลย มันเป็นซอง ผมจะซื้อมาตลอดเลย ทำเหมือน แบบว่าแม่ผมไม่ให้ดูดบุหรี่ใช่ไหมล่ะ ผมก็จะทำเหมือนว่า บุหรี่อ่ะ เพราะว่ามันเป็นบุหรี่นะให้ไปซองเงี้ย เฮ้ย แต่ซองอย่างนี้ผมไม่เคยเห็นนะ เนี่ยทุกคน ดูดิ เดี๋ยวว่าเนี่ยเป็นซองแบบเป็นรูปแมวอะเฮ้ย เท่ดีนะ เท่ดี อันนี้ยังผลิตอยู่ นี่ทุกคนเท่ดีเท่ดี อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นอันใหม่นะ เพราะว่า มันหมดอายุวันที่ 15 เดือน 2024 นะ พ.ศ. 2024 เอ๊ะ แต่ผมว่าอย่างนี้มันเฟี้ยวกว่านะ มันทำทรงเหมือนเป็นบุหรี่มากขึ้น เนี่ย เพราะแต่ก่อนมันจะเป็นพวกสีเหลือง สีเขียว สีฟ้า อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นแบบสีอ่อนๆ เพราะว่าอย่างนี้สวยนะ ถูกใจ ถูกใจ ยากเลย เอ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายนะครับทุกคน แต่เนี่ยผมว่ามันก็ เฮ้ย เป็นเหมือนจุกนมนะ แต่ว่า ข้างในนี้ก็จะมีแหวนด้วยทุกคน นี่ มีแหวนรูปปลา ที่ใส่ อันนี้ก็เหมือนเราเคยกินนั่นแหละ ที่มันเป็นเม็ด อย่างเงี้ย หวานมาก ก็ ถ้าใครชอบกินแบบว่ารสจัดรสหวานนะ ก็แบบกินได้นะ เพราะว่ามันเป็นขนมหวานนั่นแหละ อันนี้ผมว่า ไม่เคยกินนะแต่ว่ามันมีอันที่คล้ายๆอันหนึ่งนะที่แบบ มันจะแข็งๆหน่อยนิดนึง แต่นี้ก็อร่อยโอเค ดี ก็ เดี๋ยวยังไงผมก็ขอ ไป ว่าจัดเตรียมของก่อนนะครับว่า กล่องสุ่มของผู้หญิงเนี่ย เราได้อะไรบ้าง ยังไงเดี๋ยวก็มาดูตอนที่ผมจัดเสร็จแล้วนะครับ ไป เป็นไงล่ะครับก็ นี่นะครับนี่ก็คือหน้าตาของ กล่องสุ่ม ขนมยุค 90 และของเล่นของผู้หญิงนะครับก็ ผมว่า มันก็โอเคนะเพราะว่า มันเป็นขนมแยกเลย ถุงหนึ่ง แล้วก็เป็นของเล่นแยกถุงหนึ่ง ผมก็ ชอบมากเลยนะครับก็ แฮปปี้ก็ทั้งของผู้หญิงทั้งของผู้ชายมันก็ ดีทั้งคู่นะครับก็ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และถ้าใครอยากให้พี่ทำอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะ ไปดูแล้วพี่ก็จะทำตามนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ